สวัสดีครับทักทายแฟนบอลทุกท่านด้วยนะครับจะเจอกันในวันศุกร์ที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับอ่ะค่ำคืนวันศุกร์ Friday Night มีฟุตบอลให้ลุ้นกันเหมือนเดิมนะฮะโดยเฉพาะในลีกรองๆก็มีโปรแกรมลงเล่นกันละครับเป็นช่วงต้นฤดูกาลวันนี้เดี๋ยวเราไปเกมเบลเยียมนะเป็นโปรแกรมเบลเยียมอ่ะโปรลีกเป็นนัดที่สองของฤดูกาลนะครับก็จะเป็นเกมระหว่างมิเชเลนกับคลับบรูชเลือกคู่นี้มาวิเคราะห์ฝากคอบอลเช็คเวลาแล้วตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับเหมือนเดิม แอท อี เอ เค เก้าสิบเก้า นะครับอย่าลืมเข้ามาเป็นครอบครัวฟุตบอลด้วยกันนะฮะใครอยากพูดคุยข่าวคราวฟุตบอลนะหรือว่าจะสอบถามทัศนะช่วงนี้โปรแกรมอุ่นเครื่องเพียบเลยโดยเฉพาะทีมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะใครอยากทราบใครอยากจะสอบถามทัศนะหรือใครที่จะเข้ามาบอกเข้ามาแชร์ก็สามารถทักมาได้ตามหน้าจอนะครับ แอท อี เอ เค เก้าสิบเก้า นะครับมาเช็คความพร้อมของทั้งคู่นะครับเกมแรก ทางด้าน มิเชเลนเนี่ยบุกไปเสมอทางด้านบาเลเกมมา หนึ่งหนึ่ง ส่วนคลับบรูซเปิดบ้านชนะเกนมาสองประตูต่อหนึ่งนะครับคู่นี้สถิติเจอกันก็ต้องบอกว่า คลับบรูซก็ดูจะดูเหนือกว่าอยู่พอสมควรนะครับชุดนี้ผมก็เชื่อว่าไม่น่าจะเปลี่ยนแปลงทีมเยอะคลับบรูซเป็นทีมที่อยู่ใน การลุ้นแชมป์ของฟุตบอลเบลเยียมมาโดยตลอดนะครับชัวร์วันนี้เกมรุกก็จะมีทางด้านโรเมโอเวอร์มันที่จะได้เล่นกับทางด้านเวทเลเซนแล้วก็โซลิสเป็นริมเส้นที่มีความเร็วสูงมิดฟิลด์ครับก็จะนำทัพมาโดยดูวิดลีชเล่นกับทางด้านวานาเกนแล้วก็ซันดราเกมรับมีทางด้านมิเคเล่ แล้วก็ทางด้านอาร์มินเอสไตบี้ส่วนประตูเป็นซิมงมิโยเร่นะครับเป็นอดีตนักเตะของลิเวอร์พูลมองโดยรวมแล้วชื่อชั้นฟอร์มการเล่นแล้วก็สถิติเดิมๆก็ต้องบอกว่าคลับบรูซทีมใหญ่ของเบลเยียมวันนี้ถึงแม้ว่าจะไปยืนก็ตามแต่ผมก็ยังเชื่อมั่นศักยภาพโดยรวมทั้งตัวจริงตัวสำรองแล้วก็แกนหลักของทีมชุดนี้ก็สามารถที่จะบุกไปชนะมิเชเลนได้แบบสบายๆคู่นี้ไม่ไม่น่ายากครับผมว่าทีมเยือนอย่างทางด้านคลับบูสน่าจะชนะมิเชเลนไปได้อ่ะเป็นเกมที่สองก็ต้องเก็บสามแต้มชนะก็จะมีเป็นหกแต้มสำหรับทางด้านคลับบูสนะครับส่วนอีกหนึ่งรายการก็ไปกันที่ฟุตบอลไอร์แลนด์นะครับเป็นฟุตบอลไอร์แลนด์พรีเมียร์มีเกมระหว่างโบฮีเมียนกับร็อกเคนาก็คู่นี้ชอบเจ้าบ้านนะโบฮีเมียนก็อยู่ในโซนบนลุ้นแชมป์กับทางด้านแชมร็อกอยู่อ่ะการเล่นในบ้านก็น่าจะเก็บสามแต้มได้แบบสบายๆเช่นกันสองคู่ค่ำคืนวันศุกร์ Friday Night อ่ะเปิดหัววันที่หนึ่งสิงหาคมชอบทีมอย่างคลับบรูซถ้าเป็นฟุตบอลเบลเยียมนะแต่ถ้าเป็นฟุตบอลไอร์แลนด์ก็ชอบเจ้าบ้านโบฮีเมียนนะครับ แอท อี เอ เค เก้าสิบเก้า นะครับเข้ามาพูดคุยกันเหมือนเดิมสอบถามทัศนะแล้วก็เข้ามาแลกเปลี่ยนข่าวคราวฟุตบอลกันวันนี้ขอให้ทุกท่านจงโชคดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆฟุตบอลทุกๆคนนะครับ วันนี้เจอกันกับรีวิวฟุตบอลประจำวันกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เข้าสู่เดือนใหม่ละวันศุกร์ที่ หนึ่ง สิงหาคมนะครับสำหรับวันศุกร์นี้นะครับโปรแกรมฟุตบอลที่น่าสนใจก็แถบสแกนดิเนเวียนเหมือนเดิมครับ วันนี้เราจะไปลัดเลาะดูความพร้อมก่อนเตะของลีกฟินแลนด์และลีกสวีเดนนะครับไปดูลีกฟินแลนด์ก่อนเพราะว่าลงเตะกันในช่วงเวลาสี่ทุ่มคืนวันนี้นะครับ วี พี เอส ทีมอันดับ หก เจอกับมารินฮามทีมอันดับ แปด ผลงานไม่ได้หนีกันมากนะครับผลงานตอนนี้ถือว่าอยู่ในช่วงที่ไม่ดีทั้งคู่บอกแบบนั้นนะครับ วี พี เอส เนี่ยไม่ชนะมา เจ็ด เกมติดต่อกันละ แพ้ไปสี่เสมอไปสามนะครับขณะที่มาริฮามทีมเยือนเก้าเกมหลังสุดชนะหนเดียวเสมอสี่แล้วก็แพ้สี่นัดนะครับจุดด้อยมากๆของมารินฮามทีมเยือนในวันนี้นะครับนั่นก็คือเกมรุกเป็นทีมที่ยิงน้อยที่สุดในลีกตอนนี้ผ่านไปสิบเจ็ดนัดมาริฮามยิงได้เพียงแค่สิบหกลูกเท่านั้นครับเกมรุกเนี่ย ดีกว่านะครับแย่สุดแย่สุดในลีกเลยขณะที่เกมรับครับเกมรับเนี่ยเสียไปถึงสามสิบสองลูกเกมรับเนี่ยดีกว่าแค่สองทีมท้ายตารางเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นจุดด้อยของมาริฮามวันนี้เนี่ยมีเยอะครับทั้งเกมรุกแล้วก็เกมรับแถมต้องออกมาเป็นทีมเยือนด้วยในขณะที่ วี พี เอส เองฟอร์มของนักเตะตัวหลักอย่างมาอิซาฟอร์ครับเป็นกองกลางชาวเซเนกัลฟอร์มกำลังดีมากครับพักหลังยิงประตูต่อเนื่องแล้วก็รั้งรองดาวซันโวของลีกฟินแลนด์อยู่ณปัจจุบันโดยยิงไปแล้วแปดลูกครับมีหนำซ้ำแต่การเจอกันจำนวนสองเกมหลังสุด วี พี เอส ชนะมาริฮามแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับนั่นคือความพร้อมของทั้งคู่ผมดูแล้วครับ วี พี เอส มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ดูได้เปรียบกว่าแล้วก็เหนือกว่านะครับวันนี้พวกเขาจะเอาชนะมาริฮามและคว้าสามแต้มไปได้ในเกมนี้ครับ ส่วนลีกต่อมาครับไปที่ลีกสวีเดนซูเปอร์เรทันครับลงเตะในเวลาเที่ยงคืนซึ่งเป็นเวลาประจำของลีกสวีเดนอยู่แล้ว เป็นการเจอกันระหว่างโอเรโบทีมรองบ๊วยเจอกับออเดโวทีมอันดับห้านะครับโอเรโบถึงแม้ว่าจะเป็นอันดับสิบห้าเป็นทีมรองบ๊วยก็จริงแต่ณปัจจุบันเนี่ยเฮ้ยกำลังมีลูกฮึด กำลังมั่นใจสามเกมหลังสุดครับเก็บผลเสมอได้หมดเลยไม่ว่าจะเจอทีมเล็กทีมใหญ่สามนัดที่ผ่านมาเอาตัวรอดได้หมดนะเพราะฉะนั้นกำลังมั่นใจกำลังอยู่ในช่วงที่แบบ ทำอะไรมันก็โอเคนะครับแล้วก็แพ้ยากส่วนออเดโวเองเนี่ยทีมเยือนถึงแม้ว่าจะอยู่อันดับที่ห้านะครับแต่ฟอร์มระยะหลังสามเกมหลังสุดไม่ดีครับได้เพียงแค่สองแต้มเท่านั้นและมีหนำซ้ำยังเป็นทีมที่เล่นนอกบ้านไม่ได้ดีเป็นทุนเดิมอยู่แล้วด้วยเชื่อว่าวันนี้เจ้าบ้านครับโอเรโบจะร่วมแรงร่วมใจกันประกอบกับพักหลังทำผลงานได้ดีขึ้นตามลำดับน่าจะมีลูกฮึดครับอย่างน้อยๆจะเก็บผลเสมอในการเจอกับออดเดโวได้และดีไม่ดีถ้าจบคมๆฟอร์มการเล่นไม่ได้ตกไปไม่แน่นะครับอาจจะเอาชนะคู่แข่งได้ในวันนี้ได้เลยครับ ก็นี่คือพรีวิวฟุตบอลทั้งหมดในวันนี้แล้วนะครับขอบคุณมากที่ติดตามการไว้กลับมาอัปเดตเรื่องราวดีๆก่อนเตะแบบนี้ได้ใหม่ในโอกาสหน้านะครับวันนี้ขอบคุณสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี บอลวันนี้ทุกท่านนะครับ มาติดตามคลิปวิเคราะห์จารย์ฟุตบอลผมแชมเปี้ยนจาก เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า นะครับ เจอกันทุกวันกับช่องรู้ฟุตบอลกับผมแชมป์ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า ช่องนี้นะครับ คลิปลงทุกวันนะครับวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลในค่ำคืนวันศุกร์ หนึ่งสิงหาคมละเริ่มต้นเดือนแปดกันเข้าไปแล้วนะครับสำหรับสิงหาคมนะครับลีกอังกฤษกลับมาแหละนะครับสองทีมดังที่เคยอยู่บนลีกสูงสุดแน่นอนยุค เก้าสิบ แปดสิบ เก้าสิบ รู้จักกันดีลูตันกับวิมเบิลดันนะครับสองทีมจากลอนดอนนะครับเจอกันเองเพื่อให้ติดตามกันอยู่ก็ฝากอีกหนึ่งช่องทางนอกเหนือจากช่องนี้นะครับก็ฝากช่องทางของช่องบอลวันนี้ด้วยแล้วกันนะครับหรือว่าจะ add ไลน์เข้ามาร่วมกลุ่มกับทีมงาน ไลน์แอดของช่องบอลวันนี้ผ่านทางไลน์แอดที่ แอท จี เอ็ม สามสิบสาม ครับ add ไลน์เข้ามารับข่าวสารความเคลื่อนไหวกันมาได้เลยนะครับ เป็นลูตันกับวิมเบิลดันนะเกมนัดแรกของฤดูกาลเล่นกันที่บ้านของลูตันนะครับเคนนิเวิร์ธโรดโอ้โหชื่อเก่ามันจะอันนี้หรือเปล่านะจำไม่ได้แล้วนะครับสำหรับลูตันทาวน์นะครับอุ่นเครื่องลูตันทำได้ดีนะครับเกมล่าสุดเสมอสเปอร์มา ศูนย์ศูนย์ แต่สเปอร์ก็เปลี่ยนตัวเล่นเยอะเหมือนกันนะครับเด็กๆก็ลงเยอะเหมือนกันส่วนวิมเบิลดันสามเกมในช่วง pre-season เนี่ยสี่เกมในช่วง pre-season โอ้ขออภัยต้องบอกว่าห้าเกมนะครับชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแล้วก็สามเกมหลังแพ้รวดครับไม่ดีซะเลยสำหรับวิมเบิลดันไกลไปไกลมาไม่ลงตัวหรือยังไงนะครับลูตันครับกุนซือเป็นแมตต์อ่าแมตต์บลูมฟิลด์นะครับจะขาดตัวโอ้ลูตันมันตกตกไล่ลงมาเลยนี่จากพรีเมียร์ลีก และแชมเปี้ยนชิพแล้วก็มาลีกวันเพราะว่าไอไลจาเดบาโยอ่ะยังอยู่กับทีมนะครับไอคนเนี้ยตอนเล่นพรีเมียร์ลีกเมื่อสองฤดูกาลก่อนเป็นคนหม่งแมนซิตี้นะครับบรรยายเองเลยเกมนั้นจำได้นะครับแต่ว่าอเดบาโยจะเจ็บกับจาคอบบราวน์ครับโอ้ยนี่ตัวเก่าเลยสองคนไม่ได้ลงนะครับตัวที่ลงมาจาก ชุด แชมเปี้ยนชิพเนี่ยก็ยังมีทั้งจอร์จซาวิลกับนากี้เวลส์นะครับโอ้โหรวมไปถึงเซดอนบัปติสเต้นะครับลูตันยังยังคุณภาพผู้เล่นยังดูดีนะวิมเบิลดันครับกุนซือจอห์นนี่แจ็คสันวางแมทธิวซีเว่นกับมาคัสบราวน์เป็นคู่หน้าแล้วก็แจ็คลีฟครับเป็น playmaker วัยสามสิบสองปี เอ่อตัวผู้เล่นลูตันดีกว่าสิเพราะเพิ่งตกมาจากแชมเปี้ยนชิพแต่ว่าจะกลับมาได้เลยหรือเปล่าเท่านั้นเองนะครับเอ่อเกมแรกเล่นในบ้านด้วยดูดีกว่าครับลูตันน่าจะเป็นฝ่ายเก็บชัยชนะไปได้ลุ้นสกอร์ที่สองของลูตันดีกว่าครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ